ผมชื่อนายจักรพันธ์ละคำเป็นคนอำเภอสุวรนคภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับอายุ4 3บครับขับ3ล้อครับผมวันที่เจ็บกระเป๋าได้ประมาณตีหนึ่งกว่าๆหรือตีสองนี่ครับก็เวลาก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมมาเจอกระเป๋าตกอยู่ตรงกลางถนนเลยครับ เขาดีใจเลยครับเขาบอกว่าเงินเขาอยู่ประมาณ7 0 0 0 0ื่นแต่เขาใช้อะไรออกไปก็เหลืออยู่ประมาณ6 0 0 0 0กว่าก็ตรงกับจํานวนที่ผมเก็บได้พอดีครับไม่คิดจะอยากได้ครับเพราะว่าผมก็เคยทาหายเหมือนกันเคยเสียดาย มันก็เป็นจํานวนเยอะเอามาใช้เป็นส่วนตัวก็ใช้ได้ครับแต่ว่าเป็นของของเขานะครับชิดอย่างเดียวก็ไปคืนเขานะครับไม่ใช่ของตัวเองยิ่งทุกใจเลยเอาของเขามาเอามาใช้ก็ไม่สบายใจนะครับสอนลูกก็ไม่ต้องไปหยิบของคนอื่นนะครับถ้าไม่ใช่ของตัวเองสอนลูกอย่างนั้นนะครับถ้าไม่ใช่สิ่งของตัวเองไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปหยิบของเขาก่อนจะเอาของคนอื่นต้องขออนุญาต ลูกชายเขาก็ดูในในคลิปสวพเก้าหนก็บอกเขาว่านี่แหละเวลาเจ็บของคนอื่นได้ก็ทำเหมือนพ่อเอาไปคืนเขาอย่าไปเจ็บเป็นของตัวเองก็สอนลูกไปอย่างนั้นครับความซื่อสัตย์ก็ถ้าเกิดทำดีก็ได้ผลตอบแทนกลับมาดีนะครับ